วันนี้ก็ <coughs> พา บัวขาวพาเที่ยวนะครับวันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นงานเก็บนะครับทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CEO ดั้มซิ่งนะครับ <coughs> วันนี้ก็ บัวขาวจะพาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นเนินนะครับเนินตรงนี้จะเป็นม่อนนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวเกิดใหม่ของแม่กาสานะครับ ตรงนี้ครับ นี่จะเป็นม่อนเป็นหมอกนะครับนี่สวยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ส่วนมากจะมากันเย็นๆนะครับทุกคน เพราะมันจะเป็น ข้างบนมันจะเป็นลานกว้างนะครับแล้วก็เป็นที่นั่งชิลนั่งดื่มกันนะครับนี่ ชื่อม่อนชิลนะครับ นี่ครับทุกคนมันจะเป็น บนนี้จะเป็น ที่ ร้านนั่งกินเบียร์จิบเบียร์เย็นๆนะครับ นะครับตรงนี้นะ ลานจอดรถพร้อมนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ นี่ครับเป็นไร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อไร่ ไร่แม่กาสานะครับ ตรงนี้ตรงนี้ขุดบ่อบาดาลอีกแล้วครับทุกคนนะครับ ที่สูงก็ต้องขุดหาน้ำนะครับ ก็ โซนตรงนี้จะเป็นที่เขานะครับทุกคน ส่วนมากก็เจ้าของที่เขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบเป็นม่อนนั่นม่อนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนานะครับยังบางบางที่ก็ยังไม่ไม่ไม่เสร็จนะครับ ยังเปิดให้บริการไม่ได้นะ คลิปนี้ก็บัวขาวอาสาพาเที่ยวนะครับ ชิวๆครับวันนี้ งานเก็บนะครับ จะเป็นมอเป็นเขานะครับที่สูงต้องเลาะดอยไต่ดอยไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับก็กำลังพัฒนาปรับปรุงอยู่เหมือนกันนะครับนี่ ลานกว้างๆตรงหน้านะครับทุกคนเนี่ยครับ นะครับ เส้นนี้ก็จะสามารถจะเข้าน้ำตกแม่กาสาได้นะครับทุกคนนะครับ นี่ประตูเข้าครับทางนี้ลาดยางมะตอยนะครับ ไม่ว่าเจ้าของที่ สร้างอะไรนะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหมอกหรือว่าเป็นคนไฟนะครับทุกคน นะครับ ที่แถวๆนี้ก็ส่วนมากก็ ประกาศขายก็มีนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ เป็นลูกเป็นหลานนะครับที่มาทำนะครับจะมาให้มาทำไร่ปลูกข้าวโพดนี่ก็คงไม่ไม่วัดไม่ไหวนะครับทุกคนสมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับเป็นม่อนทำม่อนนั้นม่อนนี้ เป็นร้านนั่งชิลร้านกาแฟคาเฟ่อย่างนี้นะครับทุกคน <coughs> ตรงนี้ก็ จะถึงแยกน้ำตกแม่กะสานะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นท่องเที่ยวนะครับ ไต่เขาไต่ดอยนะครับทุกคน เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นแยกแม่กะสานะครับ แยกน้ำตกแม่กะสานะครับก็จะขึ้นนี่ขึ้นเขาตรงนี้นะครับ ตรงไปก็จะไปออกบ่อน้ำพุร้อนแม่กะสานะครับ สถานที่แต่ละสถานที่อยู่ในช่วงที่ปรับปรุงอยู่ก็มีเป็นบางที่นะครับที่ว่าให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้นะครับ นี่เราก็จะผ่านไร่ ไร่สานัทนะครับนี่ ก็กำลัง จัดแต่งสวนอยู่นะครับ นี่ครับทุกคน กำลังเนี่ยครับไร่สานัทนะครับ มีเครื่องตกแต่งมีพระนะครับมี ก็ จะมี บ้านพักเป็นรถนะครับทุกคน นะครับ จะเป็นรถบ้านนะครับ นี่มีถ้ามีให้บริการทั้งหมดสี่หลังนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งเจ้า ก็กำลังสร้างอยู่ นะครับเป็นเหล็กบีมกำลังสร้างรากฐานนะครับเป็นคานนะครับทุกคน ตรงมาอีกหน่อยก็จะเป็น พระพุทธคันธราชนะครับเป็นรูปองค์พญานาคนะครับ วันนี้บัวขาวอาสาพา เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับมาเที่ยว ที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหมู่บ้านแม่กาสานะครับ เนี่ยครับนี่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  พระพุทธคันธราชนะครับ นี่ครับ เชิญสักการะบูชากราบไหว้ได้นะครับใครที่เอ่อเป็นราศีประจำวันเกิดนะครับ นะครับเนี่ย ก็เป็นองค์ตัวแทนได้นะครับ พระพุทธคันธราชนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับใครที่ชอบสไตล์นี้นะครับยินดีนะครับ ก็จะมีอีกหลายที่ท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับเส้นตลอดเส้นทางเส้นนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆก็จะออกเอ่อแยกบ่อน้ำพุร้อนแม่กษานะครับ ก็จะนะครับระบบ ทางก็จะประมาณนี้ครับโค้งไปโค้งมาขึ้นเขาลงเขานะครับ ก็ไม่ต้องไต่ ตีนดอยไปนะครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับทุกคน แถบนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองชลประทาน ผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับตรงช่องตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดนะครับนี่ ขอไปครับน่าจะเป็นสำนักสงฆ์ครับ นี่ครับ ก็ สวยดีนะครับที่วัดจะเป็นวิวชมเห็นทั่วหมู่บ้านแม่กษาเหมือนกันนะครับ ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ก็สามารถมาถวายทำบุญได้นะครับที่วัดนี้เออที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้นะครับนี่ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะผ่านแล้วก็จะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับจะเข้าเข้าหมู่บ้านเอา ดินไปส่งก่อนนะครับ ครับสำหรับเก็บตกนะครับวันนี้ทำคลิปชิวๆสบายๆกับบัวขาวพาเที่ยวนะครับวันนี้ นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ